ปังเข้าไป เตะตัว เรียบร้อยหลับ มีใครแถวนี้ไหมนั่นไงเตะตัวตัวเองสวัสดีครับ แค่เข้าไป ศูนย์ สวัสดีครับพี่ ปูเข้าไป อะไรน้องอะไรน้อง อะไรน้อง โห เอาดิมาดิน้อง เอาดิจัดการดิยีน่ายีน่าจัดตุย สวยงาม เรียบร้อยโอ้แหลก โอเคครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับตอนนี้ในเกม RoV วันนี้มาเล่น Keera แล้วนะ คือช่วงนี้รู้สึกว่าเจอแอนเน็ตบ่อยมากเลยนะผมไม่รู้ปัญหาอะไร แอนเน็ตทุกตาเลย ผมงงแบบ คือมันจะเล่นอะไรอะแอนเน็ตนะ คือรู้อยู่ว่าตัวมันแบบมัน buff มาแอนเน็ตคือ buff มาเก่งมากนะเก่งจริงๆ แต่แม่งแบบ <laughs>
Welcome to Arena of Valor.
แม่งเก่งอยู่แต่มันเป็นแบบตัวไม่มีตัวยืนอะแอนเน็ตง่ายๆมันก็มีข้อเสียอย่างนี้แหละ แต่ buff เก่งไหมก็เก่งนะทุกคนรวมๆคือเก่งมากเลย เอาวันนี้เรามาเล่นเป็น Keera บวกกับฝั่งตรงข้ามเป็นนาคอสด้วย เอาจริงก็ Keera กับนาคอสก็นั่นแหละสูสีกันทุกคนนะ แล้วแต่ว่าใครจะเปิดก่อนแต่ถ้าช่วง late game จริงๆอะ late game จริงๆก็สูสีอะแต่ถ้าแบบเอาจริง Keera ค่อนข้างจะชนะนาคอสขาดระดับหนึ่ง แต่ก็แล้วแต่ฝีมือเพราะว่าเอ้าอะไรวะเนี่ยเอ้าคืออะไรอะ วัดบอทเหรอไม่น่าใช่มั้ง ไม่น่าใช่บอท น่าจะเป็นบุคคลจริงๆแล้วล่ะ อ้าวแล้วแวนโอ้โหลาวิววัดใส่แวนเพื่อ คือต้นเกมอะถ้าไม่ใช่เทลแล้วก็โจ๊กเกอร์อย่าเพิ่งวัดใส่แวนนะทุกคน อันนี้ <laughs> ไม่ใช่ผมบอกคือหลายคนเขารู้ว่าแวนต้นเกมไม่ตึงจริง นะช่วงต้นก็อย่าเพิ่งวัดอะไรมันมากหรอกรู้อยู่ว่าอยาก ห้าวอยากใส่อย่างเงี้ย สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ ครึ่งหลอดไป จังๆอ่ะคนละครึ่งหลอดคนละหลอด ใจเย็นนะ carry กูอยู่ไหนก่อน carry ลูก เฮ้ยนาคอสเดินเอาเหรอเนี่ย impossible ทำไมกูเจออะไรแปลกๆวะช่วงนี้ เอาอีดอกโอ้โหกูเหยียบเข้า เชิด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  ขนาดแค่นี้ยังเหยียบว่าวเนี่ย เกินไปเกินไปพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มโอ้โหไม่ตาย กูละ สงสัยด่านแบบต้นเกมน่าจะยากจริงอะทุกคน ยากแค่แบบเหี้ยๆเลยอะเย็น ใจเย็นสัตว์ลิเลียมึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย เดี๋ยวครับพี่ใจตัว ปัวเข้าไป กูต้องจะเอา ผ่านอย่าเป็นบ้านะทุกคนนะ คือต้นเกมอ่ะอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนป่า ไอ้ลิเลียนี่ก็ทำอะไรก็ไม่รู้ ไม่หรือว่าเขาจะเช็คบัฟให้เราหรือเปล่า เอาลิเลียกูไปละ ตอนนี้เงินเท่าไหร่ 3,600 3,600 3,900 4,900อ๋อใช่ตัว เป็นไรหรือเปล่าพ่อหนุ่ม ปังเข้าไป แต่ตัว เรียบร้อยหลับ มันก็ออกแรงๆนะช่วงนี้ ก็เรื่องปกติแหละเพิ่งอัพวัน UI มาใหม่เฮีย มาเร็วๆเลย สวย พลังงุนเงินจริงๆว่ะทุกคน เชี่ยอัพวัน UI ใหม่โคตรแหลก มีใครแถวนี้ไหมนั่นไงแต่ตัวเองสวัสดีครับ แค่เข้าไป เห็นปะ ดีการลูกพี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ ยกไป เรียบร้อย ป้อมไม่ตีอะลูก ไอ้เหี้ยแหลกกว่าทุกคน แหลกเชี่ยโห FPS 30ไม่น่าอัพวัน UI เลยทุกคน บ่นหลายคลิปมากนะเรื่องวัน U ออกวัน UI เนี่ย
Our Slayer Lane Tower is under attack.
เอาฝนมาแล้ว มาดิเอาดิครึ่งหลอดน้อง เรียบร้อยมึง ชวับนั่นแน่ไม่ได้แดกกูหรอกเฮีย ฝนตกทุกคน คงจะไม่ได้เข้าไมค์หรอกมั้งเอาแล้ว โอเคพ่อแวนตึงจัดว่ะ นี่เอาเรื่องเปิดอะไรวะลองฟังดูหน่อยดิ ไอลิเลีย โอ้แล้วเนาะกูละงุนกิน กูละศูนย์ สวัสดีครับพี่ ปูเข้าไป อะไรน้องอะไรน้อง อะไรน้อง มี solo queue ได้ไหมไหวไหมคิดว่า โอ้โห โห เอาดิมาดิน้อง เอาดิจัดการดิยีน่ายีน่าจัดตุย สวยงาม เรียบร้อยโอ้แหลก สวยเพื่อนสวยโอเครอดได้ดีรอดได้ดี ทำดีมีรางวัล สวัสดีครับเพื่อนๆ แหลกมากทุกคนดูดิ สงสัยต้องงดคลิป RV ไปยาวๆแล้วช่วงนี้ ไม่ได้เลยนะแหลกมากๆเกมอื่นไม่แหลกนะไอเดนก็ไม่แหลกแต่ RV มันแหลกดูดิทุกคน FPS 43 9ดูซัมซุงเขาให้กูอะ สวยเพื่อนโอ้ สวัสดีครับพี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  เรียบร้อยมึงจัดการมันสวย เกมนี้ง่ายๆเกมนี้ไม่ยากไม่ยาก ชิบหายละโอ้สวยเพื่อน งั้นผมถอยไปแล้วนะตอนนี้ ปล่อยให้เพื่อนเอาเลย เพื่อนน่าจะไหว เรียบร้อยเรียบร้อยแวน เรียบร้อยแวนยิงฟรีอ่ะแวนยิงฟรีเรียบร้อย คือจบอ่ะถ้าแวนยิงฟรีอ่ะเรียบร้อย รอเลยจบเลยรอจบ เนี่ยเรียบร้อยเห็นไหม แวนยิงฟรีอ่ะประมาณเนี่ยเรียบร้อย จบไม่ต้องทำอะไร bye bye เนี่ย เราไม่ต้องทำอะไรมากมันเกมนี้เพราะว่าแวนกับหมิง <laughs> คู่กันคู่โหด แต่ต้องใส่คลิปนี้แต่เป็นคลิปสุดท้ายก่อน สำหรับการไต่แรงเพราะว่าแม่งแหลกทุกคนใช่ ปัญหาอะไรไม่รู้แหลกมาก หรือว่าเกี่ยวกับเกมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน FPS ตกมากนะช่วงนี้ คือถ้าใครดูคลิปคีร่าไม่ใช่คลิปคีร่าคลิปลงแรงผมอะ หลายๆคลิปที่มานะคุณรู้แน่นอนว่ามันแหลกมันกระตุกแน่นอนอะ ผมก็เพิ่งอัพอัน UI ไอ้ซัมซุงใหม่มานะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ใครว่าโทษผิดโทษกองก็ว่ากันแต่ผมได้สุดแค่นี้ ไม่ได้ MVP เฉย น่าจะแวนมั้ง MVP เล่นสุดขนาดนี้ คือโอ้โหหงุดหงิดจริงผมน่าจุดชั่วคราวก่อนคลิป RV หาลองคลิปอื่นก่อนเป็นคลิปไอเดนหรือไม่ก็คลิปอื่นก็ได้อะ หัวหงุดหงิด เฮ้ยทำไมอัปเดตช้าเอ๊ะหลุดช้าจัง แทน MVP ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ยอันดับ2แวน จริงด้วย โอเคให้เข้าไปก็แล้วกันเพราะว่า <laughs> มันกระตุกอ่ะ โอเคไปแล้วทุกคนโอ้ยมีนิ้วโป้งด้วยคุณมา ขอบคุณครับ